สวัสดีครับ พบกับผมอั๋นมาริโอ้มอเตอร์นะครับผมวันนี้พบกับรถคันนี้นะครับ MITSUBISHI TRITON นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่นะครับ ในปี สองพันสิบห้า นะครับผม เสียงอะไร เอ้า ไปทำอะไรเนี่ย
ครับ ผม
พี่ไปทำอะไร
เช็ครถไง
เช็คทำไม
ก็ตอนแรกเห็นน้องอ่านจะรีวิวก็เลยมาเช็ครถให้เช็คด้านล่าง
อ๋อ อ๋อ งั้นพอดีเลย มามามา
อ้าวโอเค
พี่มารีวิวเลย
โอเค
อ่ะ พี่เช็คปุ๊บ พี่มารีวิวให้ผมเลย
โอเคได้ครับเดี๋ยว
คันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ปอน
ครับ โอ้ยมาถึงถามเลยใช่ไหม
ถามเลย เข้าเลย
ถามเลยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปัดก่อนพอดีเลอะเนาะ
ครับผม
อ่ะจริงๆตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton ตัว สองจุดห้า
ครับผม
จีแอล เอส นะครับตัวนี้เป็นเกือบเขาเรียกว่าอะไรเป็นท็อปสุดของเอ่อ
อ่า
Mega Cab เลยนะ
อ่า ในปีนั้น
ถูกต้องครับ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าจะท็อปขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น Mega Cab Plus
อ
อื่าตัวนี้ก่อนก่อนหน้าตัว
ม
จี แอล เอส นะครับก็จะมีในส่วนของ
ครับ
จี แอล เอ็กซ์ นะครับ
อ๋อ จะมี S กับ
อ่า
X
ถูกต้องครับ
อ่า
อ่ะก็ตัวนี้โฉมหน้าเขานะก็อย่างที่อันบอกเลย
ครับ
มันเป็นโฉมใหม่แล้ว
อืม
อ่าเป็นโฉมใหม่นะครับเพราะโฉมเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโค้งมนมากๆนะครับตัวนี้ก็ลดโค้งมนมาหน่อยนึง
ครับ อ๋อ
อ่าก็ดูที่ไฟก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ไฟเนี่ยเป็นแบบ multi-reflector นะครับก็เป็นโฉบเฉี่ยว
อ่า ครับผม
นี่ถึงด้านแก้มเลยนะ
อ๋อ คือไฟของเขาจะมีความยาว
อ่า ใช่ครับถึงด้านแก้มเลยแล้วก็องค์ประกอบของดวงไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ครับ
ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ตัว
อืม
จี แอล เอส เนี่ยบอกเลยว่าให้กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมมา
ครับ
นี่เห็นไหมครับมีกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมแล้วนะครับก็คือดูเข้ากับสีแบบสีเทานี้เลย
อ๋อ ครับ อืมอืม
นะครับในส่วนตัวชอบสีเทาอยู่แล้วนะครับเคยบอกไปทุกคลิปเลย
ครับผม อ่า
นะครับแล้วก็มากับ ไฟตัดหมอกนะครับทั้งสองฝั่งเลย
ครับ อ่า
ตัวนี้เป็นโคมแท้นะครับแต่ว่าลองดูหลอดดีๆ
ครับ อ่า
นะครับมีการเปลี่ยนหลอดมาใหม่
อ๋อ คือคันนี้มีการเปลี่ยนหลอดมา
ถูกต้องครับมีการเปลี่ยนหลอดมาใหม่ให้เป็นแบบสีแบบประกายฟ้าเล็กน้อยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับผม อืม
สีบลูไอซ์อะไรพวกนี้แหละ
อะไร อ่า สีบวย สีไอบู
อ่า
อะไรอย่างงี้
อ่าประมาณนั้นครับผมมาดูที่สภาพ
ครับผม
body กันดีกว่านะครับพวกฝากระโปรงฝากระโปรงเนี่ยให้เราสังเกตนะครับมันจะมีในส่วนของพวก
ครับผม ครับ
Aerodynamic นะครับเห็นไหมเอ่ย
อืม อ๋อที่
อ่า
ที่มันเป็นรอยเว้ารอยอะไรนิดเล็กๆน้อยๆนี้ครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับก็เป็นเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลย
ครับ
นะครับสีก็เป็นสีเดิมๆนะครับสีโรงงานเลย
ครับผม
อ่า
แล้วก็ดูที่ด้านข้างบ้างครับพี่ปอน
ให้ดูล้อกันเลยไหม
ได้ครับได้
อ่าล้อรถนะครับเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงาน สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ
อ๋อ
นะครับเป็นอาร์สิบห้า
ครับ
ก็คือขอบ สิบห้า นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นยางใหม่ด้วย
อืม ครับ
นะครับก็ตอบโจทย์นะจริงๆตอบโจทย์นะครับสำหรับพวกที่ใช้งานพวกขนส่งพวกบรรทุกหนักๆนะครับก็ก็อันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ
ตอบโจทย์ครับผม อืม ครับผม ครับ
ดู จี แอล เอส ตัวนี้ด้านข้างนะครับ
ครับผม
เป็นตัวตัว จี แอล เอส คือ
ครับ
มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของกระจกที่สามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นสีโครเมียมด้วย
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูเลยไหม
อ่าไหนไหนโชว์หน่อยพี่
นะครับตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ก็เวลาเวลาเรากดล็อกนะครับ กระจกก็จะหุบเข้านะครับ นี่เป็นความพิเศษอย่างหนึ่งนะ
ครับผม
เป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่ง เวลาเรากดปลดล็อกนะครับ กระจกทั้งสองฝั่งเนี่ยมันก็จะเปิดอ้าออกมานะครับ
อ๋อ ครับ
เป็นความสมมุติว่าเราไปจอดรถเนี่ยที่แคบๆอย่างเงี้ย เวลาเราลืมปิดกระจกพับกระจกเนี่ย
ครับผม
กันคนเฉี่ยวก็ได้นะนะ อ่า pattern เนี้ย
อืม ก็คืออันตราย
ถัดมานะครับเป็นภาพรวมของด้านข้างเลย
ครับ อ่า
นะครับ ภาพรวมเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าจัดทรงได้ดีแล้ว เป็นเขาเรียกว่ากระบะตรงแล้วนะครับ
อืม ครับผม
เมื่อก่อนในยุคปีประมาณ ผมจำปีไม่ได้นะครับก็จะมีการดีไซน์ออกมาเป็นกระบะแบบโค้งๆเพื่อล้อ
ครับผม
aerodynamic
อ๋อก็จะมีโค้งๆรอบคันเยอะๆหน่อยอ๋อครับผม
แต่ว่า ใช่ครับกระบะโค้งๆอ่า ทีเนี้ยมีคนไม่ค่อยชอบทรงนั้นเท่าไหร่ มันดูตลก
อืม ครับผม
นะครับ ก็เลยพัฒนามาเป็นตัวหลังตรงอ่า
อืม ครับผมอ่า
แล้วก็ตัว จี แอล เอส ก็เพิ่มที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมแล้ว
ครับ อ๋อ คือเปลี่ยนจากสีเดิมๆจากรถเป็นโครเมียม
อ่า ถูกต้องก็โอเคก็สวยตอบโจทย์เลยด้านข้าง
ครับผม เข้าไปที่ส่วนด้านหลังกันบ้างครับพี่
ด้านหลัง ด้านหลังจริงๆอ่ะเอ่อผมชอบอย่างหนึ่ง
อ่า
Mitsubishi Triton นะครับเขาชอบให้ไฟเบรกดวงที่สามมา
ครับ อืม
เคยเห็นกระบะแบบว่ามีไฟเบรกดวงที่สามไหม
ส่วนน้อยครับพี่ก็จะเป็นที่เติมเติมมาด้านบนซะมากกว่า
ส่วนน้อยเนาะ อ่าถูกต้องครับ ส่วนมากเนี่ยจะไปอยู่พวกอ่ากระจกด้านบนอ่ะ
ครับ ครับผม
อ่าแต่ตัวเนี้ยจะไปอยู่ในส่วนของฝาหลังกระบะนะครับก็เป็น Mitsubishi Triton จี
อ๋อ
แอล เอส ตัวนี้นะครับ
อ๋อ ก็คือจะเป็นจุดเด่นของเขาเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นฝากระบะแบบเดิมๆ
ครับผม
นะครับ ไฟก็จริงๆไฟสวยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ตัวนี้ไฟสวยมาก
อืม
นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างหน่อย ตัวนี้
ครับ
มีบันไดให้ด้วย
อืมถึงจะเป็นตัวเตี้ยหน่อยแต่ก็ยังมีบันไดด้านหลังมาให้ครับผม
อ่า ยังมีบันไดถูกต้องครับเพื่อ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ
อ่า ครับ
อ่าแล้วก็ลงมาหน่อยไหม
อ่า ครับพี่
ลงมาหน่อยเป็นช่วงล่างนะครับเมื่อกี้ที่ผมเช็คเลย
ครับ อ่า
อ่าช่วงล่างที่ผมเช็คเลย เมื่อกี้ผมไปดูพวกโช้คพวกอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นโช้คเดิมๆจากโรงงาน
ครับผม ครับ
แล้วก็แหนบก็ไม่มีการเสริมมานะครับ ถ้าใครอยากจะเสริมแหนบนะครับสามารถเสริมได้
อืม ครับ
แต่จริงๆอ่ะผมคิดว่าตัวเนี้ยมันสามารถบรรทุกน้ำหนักได้พอสมควรเลย
ก็คือเดิมๆก็คือดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วครับ
ครับผมอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าใครไปเสริมก็เสริมได้นะ
ครับผมอ่าแล้วก็
อ่าโอเคแล้วก็ มีการพ่นกันสนิม
ครับผม
อ่าแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย
อื
นะครับก็ท่อเดิมตอบโจทย์จริงๆนะครับสำหรับพวกใช้งาน
มครับผม อ่า ครับผม ก็พูดถึงเรื่องความเดิม
ครับ
ผมขอความเดิมรอบๆคันหน่อยพี่บอล
ครับผมด้านหน้าเนี่ยคานทุกคานนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวากระโหลกต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นตัวเดิมๆเลย คือโครงสร้างเดิมๆเลย
อืม
body เดิมๆเลย
ครับผม
นะครับ ก็ไม่มีการชนไม่มีการตัดต่ออะไรแต่อย่างใดเลย
อ๋อครับผม
นะครับในส่วนของ ประตูบ้างแหละประตูก็ให้ดูพวกเม็ดอาร์คนะครับแล้วก็ลูกยางต่างๆเนี่ยว่ามันมีการสึกหรอไหม
ครับผม อ่า อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็น็อตประตูต่างๆเนี่ยคือมันบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการชนจริงๆนะครับอันนี้คือดูแบบง่ายๆนะ
อืม ครับผมก็คือการันตีมาแล้วว่าคันนี้ไม่ไม่ไม่มีการชนแน่นอน
ถูกต้องครับแล้วก็ด้านหลังบ้างไหม
ครับผม ครับ
ด้านหลังให้ดูพวกรอยพับครับ
อืม
อ่ารอยพับข้างๆทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ให้ดูพวก
ครับ
รอยน็อตที่มีการถอดฝามาหรือเปล่าฝากระบะมานะครับให้ดูประมาณนั้นคือง่ายๆนะครับ
อ๋อครับผม
step ง่ายๆดูเบื้องต้นนะครับเวลาไปดูรถมือสอง
อืม ครับผมมีมีอย่างหนึ่งมีอย่างหนึ่งพี่
อ่า
แม็กไลเนอร์ผม
ครับแม็กไลเนอร์เมื่อกี้ผมแอบไปดูแล้ว
อ่า
สวย คือใช้งานมาน้อย
ครับผมก็รถเจ็ดปีแม็กไลเนอร์ยังดูดีอยู่เลย
อ่า ใช่ใช้งานมาน้อยมากนะครับสวยงามเลย
ครับผม อ่าเอาพี่ปอน
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของคันนี้กันบ้าง
ด้านในคันนี้ใช่ไหม
ครับผม
นี่ผมบอกเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Mega Cab
ครับ
อ่าสามารถเปิดประตูแล้วก็เปิด cab ได้
ครับผม อ่า
คือขึ้นลงสะดวกสบายเลยตัวนี้
ครับผม
อ่าถ้าเกิดว่าคนไปขนของนะครับหรือว่าไปส่งของต่างๆนะครับครอบครัวสามารถนั่งไปได้ด้วย
อืม ครับผม อ๋อก็คือเพิ่มความขึ้นลงสบาย
อ่า สบายสบายนะครับอ่าประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็สวยตั้งแต่โซนประตูแล้ว
อ๋อครับผม อ่า อ่า
ประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยสวยมาก
ครับ
นะครับแล้วก็มีการปรับกระจกอยู่ที่ประตูเลยนะครับง่ายๆนะครับ
อืม ตัวนี้เป็นไฟฟ้าไหมพี่
ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับผมพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยแล้วก็
อ๋อ ครับผม
เปิดกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเกือบไฟฟ้ากันหมดแล้วแหละ
ครับผม อ่าและพวงมาลัยพี่พวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบไหนพี่
พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วนะครับแบบว่ามีเส้นเมลิเนียนสวยๆนะครับคาดอยู่ด้วย
ครับผม อืม ครับผม
อ่าแล้วก็มีความปลอดภัยเป็น เอส อาร์ เอส Airbag ด้วยนะครับ
ครับผมอ่ามีแค่ตรงพวงมาลัยเหรอพี่
อ๋อจริงๆนะครับก็คือตรงพวงมาลัยเนี่ยคือหนึ่งลูก
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของคอนโซลด้านซ้าย
อ่า
อ่าก็จะมีอีกหนึ่งลูกนะครับตรงเอสอาร์เอส
ครับผม
ด้านซ้ายมือ
อ๋อก็เพิ่มความปลอดภัยมาถึงสองจุดเลยทีเดียว
ใช่ครับผม
ครับผมมามาที่คอนโซลกลางของเขาบ้างพี่
คอนโซลกลางนะครับตัวนี้แอบเสียใจนิดนึงเพราะว่าวิทยุเนี่ยมันเป็นเอ่อแบบ
ครับ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี
อ๋อ
นะครับก็ยังไม่เป็นหน้าจอทัชสกรีนเลยนะครับแต่ว่าเครื่องเสียงเนี่ยตอนนี้
อืม
ลองฟังดูแล้ว
ครับ
ก็ใช้ได้เลยนะ
ครับผม
อ่าเครื่องเสียงมิซูเนี่ยเป็นเครื่องเสียงที่ค่อนข้างเพราะในระดับหนึ่งเลย
อืม
นะครับก็ไปแอบฟังมาก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับ
ครับ ครับผม แต่ถ้าสมมติผมอยากได้จอล่ะพี่
จอก็สามารถติดตั้งได้ครับผม
อ๋อติดแยกออกมาดีกว่า
อ่าถูกต้องครับ
ครับผมอ๋อแล้วก็ไปที่ ภาพรวมของเบาะบ้างพี่
ก่อนก่อนไปเบาะเนี่ยเดี๋ยว เรามาดูที่แอร์ดีก่อน
ได้ได้ได้พี่ได้อ่า
อ่ามาดูมาดูแอร์ก่อนดีกว่านะครับแอร์ตัวเนี้ย เอ่อเป็นแอร์ที่ปรับง่ายเหมือนกันนะครับเป็นเอ่อยังใช้ยุคเก่าอยู่ก็คือแอร์แบบหมุนมือ
ครับ อืม
นะครับมีทั้งหมดสี่
อ๋อ
speed นะครับด้านซ้ายสุดก็จะเป็นพวกฟังก์ชันต่างๆด้านขวาเป็นน้ำยาแอร์คือเข้าใจง่ายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
ครับผม ครับ
เกียร์บ้างดีกว่า
ครับผม
อ่าเพราะว่าเกียร์ตัวนี้มันเป็นเกียร์กระปุกด้วย นะครับแล้วก็สภาพเนี่ยไม่มีขาดเลยหัวเกียร์ไม่มีขาดนะครับแล้วก็ถุงครอบเกียร์นี่ก็ไม่มีขาดยังเงาอยู่เลย
อืม ครับผม อืมคือ
นะครับเป็นปี สองพันสิบ อะไรนะ
สองพันสิบห้า ครับพี่
เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะสภาพสวยแล้วก็ไม่มีขาดไม่มีลอกเลยนะครับ
ครับ ครับ อืมก็คือรถเจ็ดปีสภาพยังดูดีอยู่
ใช่ครับ
ครับผม อ่า แล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้
อ่าเบาะ
สภาพเบาะ อ่า
อ่าเบาะเป็นเบาะผ้านะครับที่มีรูระบายอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็เบาะผ้าเนี่ยจะมีความนุ่มมากกว่าเบาะหนังนะ
ครับผม อืม ครับ
อ่าแต่ข้อเสียของเบาะผ้าก็มีนะครับก็
ครับผม
ค่อนข้างที่จะทำความสะอาดยากนิดนึง แต่ว่าตัวนี้คือ
อ๋อ
แทบจะไม่มีรอยเลยนะแทบจะไม่มีรอยขาดรอยรอยการใช้งานที่มัน
ครับ
หนักหน่วงและหนักแน่นอ่ะ
ครับผม
อ่าอันนี้สภาพเบาะมาประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม ถึงกับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่ครับผมคือสวยมาก
อ่า ครับผม อ่า และขอย้อนมาอีกนิดนึง
ครับ
หน้าปัดเรือนไมล์ครับพี่
หน้าปัดเรือนไมล์จริงๆผมก็ แอบชอบเหมือนกันนะแต่ยังชอบไม่สุดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเป็นแบบ
ครับ อ่า
ดิจิตอลผสมกับอนาล็อก
ครับ
ด้านซ้ายนะครับเป็นตัววัดรอบนะครับด้านขวาเป็นตัววัดความเร็วก็ดูง่ายไหม
ครับผม อืม ง่ายครับ
อ่าแล้วก็ตรงกลางที่เป็นดิจิตอลนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกเลขไมล์
ครับผม
อ่าแล้วก็สัญลักษณ์ไฟต่างๆนั่นเอง
อ๋อครับผม
ครับ
และ เลขไมล์คันนี้อ่ะพี่
เลขไมล์คันนี้บอกเลยน้อยมาก
น้อยมาก
น้อยอีกแล้ว
น้อยอีกแล้วใช่ไหมพี่
นะครับตอนนี้เราทำมาประมาณ อี พี ที่สามแล้วมั้ง
ครับผม
ก็เจอเลขไมล์น้อยมากนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณหมื่นเอ่อโทษทีครับเลขไมล์อยู่ประมาณ
อืม
แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง
แปดหมื่นกว่าโล
ใช่แล้วครับเลขไมล์น้อยจริง
ผม ผมตกใจทีแรกพี่บอกหมื่นผมตกใจเลยนะ
ตกใจใช่ไหม
แค่หมื่นรถเจ็ดปีไม่หมื่นเดียวเหรอ อ๋อแปดหมื่น
แปดหมื่นแปดหมื่นนะครับจะบอกว่าหลักหมื่นก็ไม่ได้
อ่าก็ตกตก อ๋อ ก็ตกตกประมาณหนึ่งปีต่อหนึ่งหมื่นโดยประมาณอ่าอ่ะพี่ผมดูรถหลายๆรุ่นนะประมาณเจ็ดปีที่แล้วอ่ะ
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น ครับ ครับผม
ครับผมกุญแจของเขาอ่ะยังเป็นแบบไขอยู่เลยพี่
อ๋อตัวนี้ก็คือพัฒนามาแล้ว
ครับผม
นะครับเป็นตัว จี แอล เอส
ครับ
เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะครับกุญแจของเขาก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับไม่มีกุญแจนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดอะไรเอ่ยเกิด
อืม ครับ ครับ
accident จริงๆนะครับก็สามารถกดปุ่มเปิดกุญแจอย่างนี้ได้เลย
อ่า อ๋อคือมีกุญแจซ่อนอยู่ในกุญแจรีโมทอีกทีหนึ่ง
อ่าแล้วก็ ใช่ครับผมแล้วก็ด้านข้างของปุ่ม Push Start เนี่ยก็จะเป็นพวกปรับพับกระจกนี่จะอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
อ่ากระจกข้างนะครับกระจกข้าง
อ๋อ คือสามารถใช้งานง่ายอ่า
อ่าก็คือควบคู่กันไปได้เลย
ครับผม อ่ะพี่ที่พี่บอกว่าไมล์แปดหมื่นเนี่ยผมอยากเห็นสภาพห้องเครื่องของเขาแล้ว
ครับ ครับผม ตัวนี้นะครับก็ให้ดูสภาพห้องเครื่องกันเลย
ครับ อ่า
นะครับวิ่งมา แปดหมื่น กิโลเนี่ยก็
ครับผม
สภาพห้องเครื่องยังสวยแล้วก็จุด
ครับ
ที่ใส่น้ำยานะครับต่างๆ พวกน้ำยาน้ำมันเบรกแล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวต่างๆเนี่ยอยู่สภาพที่สวยมาก
ครับผม ครับผม อ่า
นะครับเจ็ดปีก็ยังสวยอยู่ไม่เหลืองไม่กรอบนะครับก็โอเคมากนะครับตรงนี้ผมถือว่ายังสวยอยู่
ครับ อ่า ครับผม ครับผม
แล้วก็เครื่องเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการถอดแล้วก็ไม่มีการทำอะไรเลยนะครับเป็นเครื่องเดิม
อ๋อก็คือเครื่องยังอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมแต่เราทำความสะอาดให้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็ สิ่งที่จะเช็คได้นะครับก็เพียงคุณดึงก้านน้ำมันนะครับ
ครับผม
ไม่มีควันออกมาไม่มีน้ำมันออกมานั่นนะครับคือสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าเครื่องกำลังดีอยู่นะครับแต่ถ้าเครื่องไม่ดีเนี่ย
อืมครับ
ก็จะมีควันที่เขาเอ่อเขาเรียกว่าควันไอที่มันเขม่าออกมาจาก
ครับผม
ตัวที่วัดน้ำมันเครื่องนั่นเอง
อ๋อครับผมและเรื่องของแบตเตอรี่ล่ะครับแบต
แบตเตอรี่เราจะมีการเช็คให้
ครับผม
นะครับก็แต่จริงๆอ่ะ เปลี่ยนให้หมดนะครับก่อนออกแน่นอนนะครับบอกเลยว่า
ครับผม
อุ่นใจทุกการขับขี่แน่นอนนะครับ
ครับผมอ่าก็ การันตีโดยพี่ปอนเลยอันนี้
ครับผม
ครับผมเอาละครับโอ้โหพี่ปอนการันตีว่าดีขนาดนี้ครับผมอยากทราบราคาแล้วครับพี่ปอน
ครับผม ราคาของเขาใช่ไหม
อ่าครับผม
ผมเกริ่นอย่างนี้ก่อนได้ไหมครับก็คือตัวเนี้ยในเน็ตนะครับ
ครับ
สองจุดห้า
อ่า
จี แอล เอส นะครับ
ครับผม
ป้ายแดงเนี่ยเขาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น กว่าๆเลย
หกแสนห้า
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
ระยะเวลาผ่านมาประมาณเจ็ดปี
ครับ
นะครับก็ลดลงมาเหลือ ที่มาริโอเปิดนะครับ
ครับผม
ก็ สี่แสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ลดเยอะเหมือนกันนะพี่สองแสนเลยนะ
เยอะไหม ถูกต้องวิ่งมาประมาณแปดหมื่น
ครับผม
กิโลนะครับสภาพยังสวยอยู่
อ่า ครับผม
อ่าก็ ผ่อนอยู่ต่อเดือนเนี่ย
ครับ
มันตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าถึง แปดพัน
เจ็ดถึงแปดพันบาท
ถูกต้องครับผมแล้วแต่เครดิตของลูกค้าเลย
อ๋อ ครับผมแล้วก็ หลายๆคนอยากรู้
ครับ
ลดราคาถูกลงตั้งสองแสน
ครับ
บริบริการหลังการขายแล้วครับพี่
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ครับ
ให้รับประกันไปเลยนะครับเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู เนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีหรือ
ครับผม
หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ
หนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลเมตรเลยนะครับอ่า
อ่าแล้วก็มีบริการช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่คือ
ก็คือ
ตีหนึ่งตีสองตีสามได้หมด
ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย
อ๋อ ครับผม
อ่าอันนี้เป็นตัวการันตีอย่างหนึ่งที่คุณจะอุ่นใจกับการเดินทาง
ครับผม
อ่านะครับ
อ่าแล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจล่ะพี่ปอน
ครับผม
ครับผม
ให้ติดต่อมาที่ช่องทางตรงนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาช่วงไหนก็ได้นะครับถ้าเราว่างเราจะเข้าไปตอบให้ทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ปอนมากๆนะครับผมที่มาแอบดูข้อมูลก่อนผมด้วย
ครับผม ครับผม อ่า
นะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรามาริโอ้มอเตอร์ด้วยนะครับผมแล้ว
ครับ ครับผม ครับผมแต่เดี๋ยวก่อนได้ไหม
อ่าไหมพี่
อันนี้คือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่กด Subscribe
ครับผม
นะครับสิทธิพิเศษของผมเนี่ยสมมุติว่าคุณกด Subscribe ในช่อง YouTube ของ
ครับผม
Mario Motor นะครับ
อ่า
มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม
ครับ โอ้โห
อ่า
หลังการขายก็ดีประกันก็มี
ครับ ครับผม
พี่ยังแถมอีกเหรอเนี่ย
ถูกต้องครับผมสำหรับคนกด
โอ้โห
Subscribe เท่านั้น
ครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้พวกเรานะครับย้ำอีกทีกด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ